สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวการเมืองมาอัปเดต เป็นเรื่องของใครกันไปฟังกันเลย คุณทักษิณจ่อเตรียมลุยอุบลราชธานี ช่วยหาเสียงพร้อมแจงพรรคเพื่อไทยไม่มีมติส่งผู้สมัครชิงนายกอบจ.เชียงใหม่ และยืนยันสนามท้องถิ่นไม่มีปัญหาพรรคร่วม วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ที่หอประชุมทีปังกรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นายสวงเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬากล่าว กรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี จะลงพื้นที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัครพรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกอบจ.ที่จังหวัดอุบลราชธานีหรือไม่ โดยนายสวงตอบว่า นายทักษิณไปตามคำเชิญของนายเกรียงกันตินันอดีตรมช.มหาดไทยและแกนนำพรรคเพื่อไทย แต่คงไม่มีการปราศัยเกิดขึ้นเท่าที่ทราบเป็นการไปให้กำลังใจกัน ส่วนการหาเสียงจะเป็นอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนจะเชียงใหม่ก็น่าจะมีแต่ก็ต้องมาดูเพราะพรรคไม่มีมติในการส่งผู้สมัครลงชิงนายกอบจ.เชียงใหม่ อาจจะมีความประสงค์ลงในนามสมาชิกพรรคซึ่งใกล้วันสมัครก็จะมาดูว่าใครจะลงสมัครแล้วทำเรื่องมาขอใช้โลโก้พรรคเพื่อสมัครในนามสมาชิกพรรค ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษมีแนวโน้มว่าตัวผู้สมัครเองก็จะเชิญนายทักษิณไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงด้วย เมื่อถามว่าการหาเสียงในจังหวัดอุดรธานี จะเป็นโมเดลในการหาเสียงในพื้นที่อื่นด้วยหรือไม่นายสวงตอบว่า ก็จะนำทั้งข้อดีและข้อเสียมาผสมประสานกันอะไรที่คิดว่าเป็นจุดแข็งก็จะยังใช้อยู่ส่วนที่เป็นจุดอ่อนก็จะต้องเปลี่ยนแปลง เมื่อถามว่าล่าสุดที่นายประเสริฐจันทรวงทองรองนายกและรัฐมนตรีว่าการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DE ในฐานะสสพรรคเพื่อไทย ระบุว่าการเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้จะเป็นการส่งผู้สมัครมากที่สุดของพรรคเพื่อไทยนายสวงกล่าวว่าแน่นอนตรงไหนที่เราส่งเราก็หวัง แต่อะไรที่ดูว่าเป็นสุ่มเสี่ยงและมีการแข่งกันเอง อย่างที่บอกอะไรที่เป็นมติพรรคจะต้องมีการรับรองจากสสให้ครบทุกคนอะไรที่เราคุยกันแล้วไม่ลงตัวต่างคนก็ต่างสู้กันไปต่างคนต่างแข่งกันไป เมื่อถามว่ามีโอกาสหรือไม่ที่สนามเลือกตั้งอบจ.จะมีการพูดคุยกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลหรือเป็นสิทธิ์ของทุกพรรคในการส่งผู้สมัคร นายสวงกล่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็เป็นการเมืองใหญ่ส่วนท้องถิ่นมีการเลือกตั้งอะไรเกิดขึ้น ทุกคนก็ต้องแข่งขันกันในการแย่งชิงจำนวนสมาชิกให้มากที่สุด ส่วนการทำงานของพรรคร่วมก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างค่ะกับการเมืองของไทยเรา ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะเราจะมีข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดตตลอดเลย